ที่ทางสภาเกษตรกรทุกคนที่หาสินค้า TPOT ครับเป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่าเพิ่มครับเป็นสินค้าท่องเที่ยวครับเป็นสินค้าท่องเที่ยวเป็นสินค้าท่องเที่ยวที่โอท็อปของในพื้นที่ครับในชุมชน ครับวันนี้ก็ถือโอกาสเอาฤกษ์เอาชัยด้วยกันนะครับถือโอกาสเอาฤกษ์เอาชัยด้วยกันเพราะเป็นการทำงานวันแรกครับวันนี้ก็ หลังจากที่ ริเริ่มครับริเริ่มในการสร้างสินค้า TPOT นะครับเป็นผู้คิดคนริเริ่มก็จะถือว่าเป็นทุกคนเป็นไอ้ทุกคนผู้ว่าอวยพรให้ครับ
ให้เขามีรายได้จากการมาปลอกกล้วย
ครับ ถ้า เจ้าเมืองอวยพรให้ทำอะไรก็ดีขึ้นนะครับครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ให้
ช่างเนื้อ
กลุ่มเกษตรกรครับมีรายได้ครับเพราะทุกหน่วยงาน
ช่างเนื้อค่ะ ได้ค่ะ
ก็คือเป้าหมายเดียวกันก็คือเกษตรกรครับ
กิโลละ 2 บาท
งานนะครับก็คือการทำให้เกษตรกรเกิดรายได้ นะครับ
ใช่ไหมหนูว่าตรงนี้ ถ้าก็คือสิ้น
ไดโนเสาร์มินิโมเคอร์เซอร์นะครับเป็นตัวแรกของประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกครับวันนี้ ก็จะ มอบเป็นของขวัญให้ผลผลิตธัญพืชของแม่อ้อยครับวันนี้ท่านก็เอามา จะได้ชิมไหมเนาะผลผลิตธัญพืชของแม่อ้อยครับมากับลูกสาว ครับ
เวลาที่แบบ
ได้ชิมแล้วก็มี
มาใส่น้ำร้อนแล้วก็แบบ
ผลผลิตของเกษตรกรนะครับ
ร้อนที่ก็จะได้
มีอะไรบ้าง
มีเยอะ
มีสูตรเดียว
มาก เลยครับ
บอกลูกน้องด้วย
วันนี้เป็นการเริ่มต้น
ตอนนี้มีอะไร
นับหนึ่ง
วันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับพุทราบ้านโพนนะครับ จากท่านเสถียรนะครับ สมาชิกสภาเกษตรกรของเรานะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ชุดใหม่เป็นอย่างไรนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นแบบใหม่นะครับ เลือก1อำเภอ1คนเป็นตัวแทนเกษตรกร
เซอร์ไพรส์ท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็จะขอพรจากผู้ว่าด้วยครับครับ เป็นการมีส่วนร่วมครับ เป็นการมีส่วนร่วม
เซอร์ไพรส์กับพุทรานี่หรือเปล่า
ครับ การเสียเวลานะครับครับ
แปลว่าอะไรนะ
สินค้าท่องเที่ยว
เอา
สินค้าท่องเที่ยว
สินค้าท่องเที่ยว
ก็ขออนุญาตเข้างานเลยนะครับ ครับ กราบเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์
เคารพครับ โดยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการเกษตร กาฬสินธุ์ตำนานเมืองไดโนเสาร์โลกเพื่อเพิ่มมูลค่า
ไอ้ผมกำลังคิด หาจะว่าจะทำเสื้อทีม
ครับ
เอาเถอะแค่นี้ก็สบายแล้วขอบคุณมากท่านขอบคุณมาก
ครับ
แต่ลายนี้ก็สวยนะลายนี้ก็ต้องเปลี่ยนใส่หรือเปล่าเปลี่ยนให้
ชา ท่านชาจ้า เดี๋ยวเราจะ CBD oil กับ THC oil
ได้
เจ้านายก็ให้สาวๆ
ได้